สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยกับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอยนะคะ ในงวดประจำวันที่ 23 เดือน 7 2565 นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เน้นรูดวิ่งสูตรนี้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวออนก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกๆการติดตามด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับแอดออนด้วยนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะพี่ๆ FC ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ สายรูดวิ่งเมื่อวานนี้ปังมากๆนะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เมื่อวานนี้ให้รูดวิ่งที่ 3 นะคะ เมื่อวานนี้ผลที่ออกนะคะ เดี๋ยวมาสรุปไปทีละหน่อยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้ให้เด่นที่ 5 แล้วก็ 3 นะคะ ตัวเด่นมาทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ มาคู่กันด้วยนะคะพี่ๆเนาะตัวเด่นนะคะ มาทั้ง 2 ตัวถ้าใครรูด 3 แล้วก็ 5 นี่ก็ไม่ผิดหวังนะคะ แต่วิ่งรูดเม็ดเดียว 3 นะคะ เข้าเมื่อวานนี้แตกกระจายเลยนะคะสำหรับ 3 นะคะสำหรับรอบเฉพาะกิจนะคะ 4 6 8 นะคะ ตัวนี้หลุดนะคะสำหรับรอบเฉพาะกิจไม่เข้าสายรูดวิ่งนะคะ แต่เข้าตารางนะคะตารางเข้ารอบเฉพาะกิจ 3 ตัวตรงนะคะ 4 6 8 นะคะ เข้าเลขบนไปนะคะ รอบเฉพาะกิจแล้วก็มาเข้าเลขล่างนะคะ 6 4 นะคะ สรุปแล้วรอบเฉพาะกิจแตกตารางนะคะ ทั้งล่างแล้วก็บนนะคะ รอบพิเศษ 4 4 9 4 ไม่มีนะคะ แล้วก็ 07 ก็ไม่มีนะคะ รอบพิเศษนี้หลุดนะคะสำหรับรอบปกติ 093 สายรูดวิ่งมาแล้วนะคะสำหรับ 93 มาในคู่นี้นะคะ แต่แอดไม่ได้เน้นให้นะคะไม่ใช่ตัวที่แอดชอบเนาะมาในตัวกลับนะคะ 93 รอบปกติก็ยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครนำ3ไปรูดวิ่งนะคะ แล้วก็ 57 นะคะ 57 นี้หลุดไปนะคะ สายรูดวิ่งนะคะ 5 มานะคะ ตัวเด่นตารางเข้า 57 นะคะ พี่ๆ 57 นะคะ ถ้าใครจับตารางไปเป็นแนวทางก็ยินดีด้วยนะคะ ตารางเข้าเลขล่างนะคะ 57 เนาะสำหรับ VIP นะคะ 631 631 สายรูดวิ่งเข้า 31 นะคะ ก็มาตรงๆนะคะ มาในตัวที่แอดชอบแล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะ รอบ VIP นะคะ VIP เข้าทั้งล่างทั้งบนนะคะ มา 31 แล้วก็ 32 นะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าใครนำ3ไปรูดวิ่งเมื่อวานนี้เข้า 93 แล้วก็ 31 32 นะคะ สรุปแล้วแตก 3 คู่นะคะ เมื่อวานนี้สายรูดวิ่งก็ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ใครมีโชคมีลาภก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับสาวออนด้วยนะคะ ตารางก็แตกนะคะ เมื่อวานนี้เนาะก็ฝากตามต่อด้วยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ตัวที่สาวออนให้เด่นไปนะคะ ก็จะเด่นที่ 5 นะคะ เด่นที่ 5 แล้วก็ เด่นที่ 5 แล้วก็ 3 นะคะ เหมือนเดิมนะคะ คู่เดิมนะคะพี่ๆแต่วิ่งรูดวันนี้สาวออนให้วิ่งรูดที่ 5 นะคะ สำหรับใครชื่นชอบก็สามารถตามสาวออนได้นะคะสำหรับวันนี้เนาะถ้าใครไม่ชอบก็วิ่งรูดตัวเดิมก็ได้นะคะ 3 ก็สวยนะคะ วันนี้เนาะสาวออนว่า 3 ก็น่ายังจะติดมาอยู่นะคะ ยังจะติดมาสักคู่อยู่นะคะ 3 เนาะ แต่ถ้าใครไม่ชอบ 3 ก็วิ่งรูดตามแอดได้นะคะ 5 นะคะ หลักเดียวเนาะวันนี้สายรูดวิ่ง ถ้าใครไม่ชอบสายรูดวิ่งก็สามารถจับตัวเด่นไปเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวเด่นเมื่อวานนี้ก็มาคู่กันนะคะ มาทั้ง2ตัวเนาะ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อวานนี้นะคะพี่ๆ FC กราบขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เมื่อวานนี้ก็หลุดไปนะคะลาวพัฒนาเนาะก็เข้าเฉพาะฮานอยนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆ FC ฮานอยด้วยนะคะ วันนี้นะคะตารางมี 5 มี 3 นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะพี่ๆมี 5 มี 3 มี 2 มี 1 มี 9 แล้วก็มี 7 นะคะ เด่นที่ 5 แล้วก็ 3 นะคะ ตัวที่สาวโอนชอบนะคะในวันนี้นะคะก็จะเป็นคู่เดิมนะคะ 53 54 58 59 51 แล้วก็ 57 นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะกันลืมนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยนะคะ วันนี้ก็ขอให้แตกกระจายนะคะ ขอให้มาเหมือนเมื่อวานนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ใน โค้งสุดท้ายนะคะ ถ้าใครไม่ชอบสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ เมื่อวานนี้โค้งสุดท้ายก็แตกเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ